เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังลั่นขึ้นกลางพื้นป่าในช่วงเกือบ,บจะตีสามพลานหมอนวัยห้าสิบกว่าที่ก็นั่งห่างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ในบริเวณนั้นแม้จะอยู่ห่างกันมากพอสมควรแต่ด้วยความเงียบของพื้นป่าเสียงนั้นมันก็ดังฟังชัดได้ว่าเป็นเสียงของใครและนั่นมันเป็นเสียงของไอ้ทัดพลานรุ่นหลานซึ่งมันก็เข้ามานั่งห่างดักยิงสัตว์ป่าเช่นกันเจอกันครั้งสุดท้ายก็ที่ท้ายหมู่บ้านกับพลานอีกหลายคน ก่อนจะแยกย้ายกันเข้าป่าไปทางใครทางมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันถึงได้แหกปากร้องลั่นแบบนั้นมันไม่เคยเกิดเรื่องราวร้ายๆขึ้นในผืนป่าใกล้หมู่บ้านมานานมากแล้วคืนนี้เป็นช่วงเช้าของวันศุกร์หวังว่าจะไม่มีเหตุร้ายอะไรเพราะตั้งแต่ที่ปู่ของพรานหมอนได้ฆ่าและสะกดวิญญาณของพรานเสือสมิงเอาไว้ได้หลังจากที่มันถูกฆ่าตายไปจากการเป็นคนที่คลั่งวิชาสายดำเพราะว่า มันฆ่าและกินเนื้อหนังของชาวบ้านในสมัยนั้นไปนหลายคนวิญญาณร้ายของมันก็ไปอาศัยสิงสู่อยู่ในร่างของเสือลายพาดก่อนเพื่อฆ่าและกินคนต่อไปอีกจึงถูกฆ่าตายไปอีกครั้งและถูกสะกดวิญญาณของมันเอาไว้หมู่บ้านถึงได้อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมาและนั่นมันก็บังเอิญว่ามันเป็นคำคืนที่ย่างเข้าสู่ช่วงเช้าของวันศุกร์เหมือนกันซะด้วยช่วงเวลาอย่างนี้ คงจะไม่มีใครกล้าเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นพลานหมอนแกก็เลยต้องนั่งรออยู่จนฟ้าสางถึงไดรีบปีนล,ลงจากนั่งห้างตามไปที่ทิศท,ทางของเสียงก็ระยะาไกลพอสมควรโดยที่ไม่สนใจสัตว์ป่าที่ยิงทิ้งเอาไว้เมื่อคืนเมื่อถึงก็บพบกับพลานรุ่นน้องอีกสามคนที่กำลังมองดูร่างของไอ้ทัตที่นอนแน่นิ่งจมกองเลือดแดงฉานอยู่ที่พื้นเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆถึงได้รู้ว่ามันถูกเสือฆ่าตาย ร่องรอยคมเขี้ยวที่ลำคอและรอยที่เสือกัดฉีกกินเนื้อหนังทั้งที่ช่องท้องเขื่องไหนนั้นถูกกินหายไปจนหมดแต่ทุกคนต่างกับแปลกใจว่ามันลงมาจากนั่งห้างให้เสือฆ่าตายได้ยังไงก็หาคําตอบกันไม่ได้และก็ไม่รู้ว่าเสือมันออกมาจากป่าลึกได้ยังไงทั้งที่ผืนป่าก็มีความอุดมสมบูรณ์ไม่มีทางที่มันจะอดโซจนต้องออกมาลากินคนแบบนี้ พรานที่อยู่ที่นั่นต่างเกิดจะช่วยกันหามเอาร่างของไอ้ทัศน์กลับไปที่หมู่บ้านแต่พรานหมอนต้องบอกว่าหากจะไม่ให้ใครต้องตกไปเป็นเหยื่อให้กับเสือได้อีกตามสัญชาตญาณของมันมันจะย้อนกลับมากินเหยื่อของมันที่เหลือจนกว่าจะหมดฉะนั้นห้ามใครไปแตะต้องร่างของไอ้ทัศน์เป็นเด็ดขาดเมื่อตกลงกันได้ก็รีพากันกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อเตรียมสัมภาระที่จะกลับมาดักรอยิงเสืออ,อีกครั้ง เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านพลานหมอนก็รีบจัดเตรียมข้าวหอกระสุนปืนจนเสร็จเรียบร้อยก็ได้เดินไปถี่เรือนของพ่อแม่พูดคุยอยู่กับพ่อครูใหญ่ๆก่อนจะออกไปรอพลานหลุ่นน้องอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านแต่สุดท้ายแล้วก็มีเพียงแค่ทิศฉายเท่านั้นที่ยืนยันจะไปกับแกที่เหลือกับพากันกลัวจนไม่มีใครกล้าจะย้อนกลับไปอีกเพราะแต่ละคนนั้นตั้งแต่เกิดมาจนเป็นพราน ยังไม่เคยมีใครเจอเสือตัวเป็นๆเ,เลยแม้แต่คนเดียวซึ่งตัวของพลานหมอนเองก็เช่นกันแม้จะเป็นพลานมาจนอายุห0สิบกว่าเข้าไปแล้วแต่แกก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องเสือมาจากผู้เป็นพ่อของตนเลื่อยมาตั้งแต่เด็กสมกับเป็นลูกหลานของพลานผู้สยบและฆ่าเสือสมิงในอดีตแกก็เลยต้องเข้าป่าไปกับทิศชายเพียงแค่สองคนเท่านั้นแต่เรื่องที่ไอทัศถูกเสือฆ่าตาย ก็ได้บอกกับพ่อแม่ของมันและชาวบ้านไปแล้วแม้จะเสียใจแต่ก็ต้องทำใจเพื่อจะให้ชาวบ้านได้ปลอดภัยต่อไปจำต้องเชื่อพลานหมอนที่น่าจะรู้เรื่องเสือมากกว่าใครๆในหมู่บ้านทั้งสองรีบสาวเท้ากลับเข้าป่าไปเพื่อจะได้รีบมัดห่างขึ้นมาจะได้มีเวลาพักผ่อนสักงีบหลังจากที่ไม่ได้นอนกันมาทั้งคืนแต่เมื่อเข้าไปถึงจุดที่ไอ้ทัศนอนตายทั้งสองก็ต้องตกใจ เราะไม่รู้ว่าร่างของไอ้ทัตหายไปไหนแล้วเหลือเพียงแค่รอยเลือดที่แดงฉานเอาไว้เท่านั้นมันไม่มีล่องรอยว่าร่างจะถูกลากไปแต่อย่างใดเป็นไปไม่ได้หากว่ามีสัตว์เข้ามากินหรือว่าลากเอาไปมันจะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เห็นในเมื่อไหนๆกลับมากันแล้วและยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไม่จําเป็นที่จะต้องเสี่ยงออกไปตามหาเดี๋ยวจะถูกเสือดักซุ่มทำร้ายเอาซะก่อน ก็เลยหาลำไม้ปีนขึ้นไปมัดห่างเสริมเข้าไปที่นั่งห้างเก่าของไอ้ทัดเพราะว่ามันเล็กเกินไปสําหรับสองคนมันทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นอาจจะทำให้เห็นล่องรอยอะไรของร่างไอ้ทัดบ้างในคืนนี้ทั้งสองเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียมารู้สึกตัวอีกทีก็เกือบจะคำ่ำเมื่อมองลงไปที่ด้านล่างทั้งสองก็ถึงกับสะดุ้งยงนั่นมันร่างไอ้ทัดมันยังคงนอนอยู่ที่เดิมแต่ตอนที่เข้ามากับมองไม่เห็น แถมว่ามันยังลืมตาลุกพลงจ้องมองขึ้นไปบนนั่งห้างทั้งสองมือเท้าเย็นวาบอย่างไม่รู้ตัวมองหน้ากันเลือกหลักนี่มันเกิดอะไรขึ้นทั้งพลานหมอนและทิดฉายนั่งตะลึงตกใจอยู่แบบนั้นครูใหญ่แต่วันยิ่งอับแสงในใจของทั้งสองก็เริ่มว้าวุ่นมันยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเมื่อความเมืดอบืบครคานเข้ามาปกคลุมไปทั่วจนไม่กล้าที่จะพากันมองลงไปด้านล่างอีก ไม่มีใครกลา้าแม้จะปลีปากถามไถ่อะไรกันทั้งสิน้นไอ้ชายนั้นกลัวจนตัวสั่นไปหมดแทบขาดสติแต่พลานหมอนแกยังคุมสติของตัวเองเอาไว้ได้นึกถึงปู่ที่พ่อเคยเล่าให้ฟังอยู่เป็นประจำมาตั้งแต่เด็กว่าแกเคยเจอเหตุการณ์ลึกลับน่ากลัวมากมายในผืนป่าสมัยนั้นมันน่ากลัวมากกว่าสมัยนี้เสียอีกแต่มันก็ไม่เกินกำลังของพลานในสมัยนั้นที่จะเอาตัวรอดได ลานหมอนจึงได้เริ่มบริกรรมคาถาอาคมของปู่ที่เรียนรู้มาจากพอ่อพลําบนไปเรื่อยจนจิตใจเริ่มบรรเทาความหวาดกลัวลงไปได้จึงยื่นมือไปสะกิดให้ทิศฉายสงบลงและส่งเครื่องร้างที่พ่อให้ไว้กับมันทิศฉายจึงเอามาคล้องไว้ที่คอของตนเองและก็เริ่มคลายความหวาดกลัวและตั้งสติได้บ้างแต่ทั้งคู่ก็ยังทำอะไรไม่ได้พากันนั่งนิ่งแทบจะไม่เคลื่อนไหวใดๆอยู่เกือบสามทุ่ม จนเมื่อมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นท่ามกลางความมืดและความเงียบพลานหมอนกับทิศฉายหันขวับมองลงไปที่ด้านล่างพร้อมกันร่างของไอ้ทั์ที่นอนแน่เนียงอยู่มันหายไปอีกแล้วทั้งสองตกใจหันซ้ายหันขวาเสียวสันหลังวาบพลานหมอนแกอุทานออกมาเบาๆนั่นร่างไอ้ทั์มันหายไปไหนอีกวะเสียงฝีเท้ายังย่ำเดินอยู่รอบๆต้นไม้ที่แกนั่งห่างอยู่พากันก้มลงไปมองรอบๆก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไร ผีเสียงทิศฉายอุทานเบาๆปากคอสัน่นพรานหมอนเองแกก็บอกไม่ถูกว่าอะไรเป็นอะไรจึงล้วงเอาสายเสกออกมาจากย่ามที่พ่อให้มาตอนที่แวะไปหาสาดลงไปรอบๆต้นไม้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจูู่ก็มีเสียงร้องโหยหวนดังลั่นขึ้นมันไม่ใช่เสียงของไอ้ทัดหากว่ามันกลายเป็นผีไปแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงของใครจูจ่ๆร่างของไอ้ทัศก็ปรากฏตัวขึ้น มันยืนชี้หน้าของทั้งสองอยู่ตรงจุดที่มันนอนตายพร้อมกับส่งเสียงตะวาดดังลั่นว่ามึงเป็นใครถึงได้กล้าทำกับกูแบบนี้จากร่างที่เดี๋ยวหายเดียวโผล่พร้อมกับลืมตาโพงก็ทำเอาทิศฉายกลัวจนแทบจะหลอนอยู่แล้วยิ่งโผล่ออกมายืนชี้หน้าดวงตาแดงฉานแบบนี้เข้าอีกก็เลยยิ่งทำให้ทิศฉายถึงกับแหกปากร้องลั่นพลานหมอนรีบเอาสายเสกที่เหลือสาดใส่ล่างไอทัดจนหมด จู่ๆก็ปรากฏเปลวไฟเผาไหม้จนมันต้องแหกปากร้องลั่นอีกครั้งด้วยความปวดแสบปวดพร้อนร่างของไอ้ทัศล้มตึงลงไปนอนอยู่ที่พื้นในท่าเดิมปรากฏปรางเสือลายพาดก่อนยืนจังก้าอยู่ใกล้ๆมันเงยหน้าร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหดวงตาที่แดงฉานของมันจ้องมองขึ้นไปที่พลานหมอนกับทิศฉายเสียงพลานหมอนบอกทิศฉายว่ามันไม่ใช่ผีแต่มันเป็นสมิง แกตั้งสติยกปืนยิงไปที่ร่างของมันพอเสียงปืนดังสนั่นกระสุนกระพุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของมันอย่างจังแต่มันกลับยืนนิ่งกระสุนปืนไม่สามารถจะทําอะไรมันได้แต่มันยิงสร้างความโมโหให้กับไอ้ลายเสือสมิงเข้าไปอีกมันพุ่งกระโจนขึ้นไปเกาะบนต้นไม้ที่ทั้งสองนั้นอยู่ด้านบนตะเกียกตะกายปีนป่ายขึ้นไปอย่างคล่องแคล่วเสียงพลานหมอนร้องสั่งให้ทิศฉายยิง แล้วต่างกระหันปลายกระบอกปืนยิงสวนลงไปเสียงดังสนัน่นกระสุนไม่ละคายผิวของมันจนมันปีนขึ้นมาตะปบเอาร่างของทิดช,ชยัยหล่นลงไปที่พื้นด้วยกันทั้งคู่เสียงดังตบทำเอาพลานหมอนตกใจทำอะไรไม่ถูกไอหลายเสือสมิงนั่นมันฟัดขยำร่างของทิดช,ชัยอย่างไม่ยัง้งจนทิดช,ชัยต้องส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดไม่นานกันแน่นิ่งจนถูกเวียงกระเด็นไปนอนเคียงข้างอยู่กับร่างของไอทัด ไอ้หลายเสือสมิงที่ดวงตาแดงฉานมันก็พุ่งกระโจนตะเกียกตะกายขึ้นไปหาพลานหมอนอีกคนพลานหมอนคิดว่าชะตาของตนก็คงไม่ต่างอะไรกันกับไอ้สองคนนั่นที่ไอ้ทัศถูกหลากลงไปจนถูกขาตตายอยู่ด้านล่างก็คงจะเป็นแบบนี้ก่อนที่มันจะปีนป่ายขึ้นมาถึงตัวพลานหมอนก็เอากระสุนอาคมของปูที่พ่อให้มาพร้อมกับสายเสกและมีดอาคม ยัดเข้าใส่ลำกลองแล้วก็ยิงสวนลงไปในระยะประชิดกระสุนอาคมพุ่งเข้าหาพร้อมกับที่มันใช้กงเล็บตะปบกระชากเอาล่างของพลานหมอนตกลงไปที่พื้นด้วยกันทั้งคู่ร่างของพลานหมอนตกลงไปอยู่บนล่างของมันก็เลยไม่เป็นอะไรมากบาดแผลจากกงเล็บของมันก็ไม่ปรากฏแต่ไอลายเสือสมิงนั่นมันดิ้นพลานร้องคำรามลั่นสะบัดจนร่างของพลานหมอนกระเด็นออกไป ก่อนที่มันจะพลิกตัวยืนจังกาจ้องมองพลานหมอนอย่างเครียดแค้นที่ขาขวาด้านหน้าของมันมีเลือดสดๆสไดสดหลโชกออกมาจากพิษของกระสุนอาคมพลานหมอนแกมองหาปืนที่กระเด็นออกไปไหนไม่รู้ตอนที่ตกลงมาแต่แกะก็รีบชักมีดอาคมของปูออกมาจากเอวทำท่าแทงย,ย,ยึกยักยึกยักออกไปกันมันเข้ามาใกล้ตัวเมื่อไอ้ลยเสือสมิงเห็นมีดอาคมเล่มนี้ก็ตกใจถอยหลังกรูดมันจำได้ว่า มีดอาคมเล่มนี้เคยสะกดมันเอาไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนมันคงจะพอรู้แล้วว่าพลานหมอน,น่าจะเป็นลูกหลานของพลานที่ข่ามันตายและสะกดมันเอาไว้ถึงสองครั้งสองคลาด้วยกันมันตะวาดเสียงดังลั่นออกมาจากร่างของเสือสมิงมึงเป็นลูกหลานของไอ้คนที่มันฆ่ากูตายวันนี้แหละถึงขราวที่กูจะแก้แค้นในสาสมเสียทีพลานหมอนถึงเดียวรู้ว่ามันเป็นวิญ,ญญาณของพลานเสือสมิง ที่ถูกปูสะกดเอาไว้แต่ไม่รู้ว่ามันหลุดออกมาได้ยังไงมันพุ่งกระโจนเข้าหาพลานหมอนแม้จะรู้ลิดมีดอาคมเป็นอย่างดีเมื่อหมดหนทางหนีพลานหมอนก็นจํำเป็นต้องสู้พุ่งกระโจนเข้าใส่มันเช่นกันเพราะเชื่อมันในวิชาอาคมและมีดอาคมของปูที่เคยสยบมันลงได้ไอ้หลายพุ่งเข้ามาเสียหลักด้วยพิษบาดแผลจากกระสุนอาคมที่ทำให้มันเจ็บปวดจนขาด้านขวาไม่มีเลี่ยวมีแรง มีดอาคมของพลานหมอนที่พุ่งเข้าไปถึงตัวมันกระเสียบเข้าไปสุดแรงมันก็ขยำคมเขี้ยวเข้าที่แขนของพลานหมอนเวี่ยงกระเด็นออกไปเช่นกันก่อนที่ร่างของมันจะฟุบลงไปกับพื้นเงยหน้าขึ้นร้องคำรามเสียงดังลั่นออกมาพร้อมกับมีละอองเลือดพุ่งสดๆออกมาด้วยมันไม่ยอมสิน้นฤทธิง์ง่ายๆลุกพลวดกระโจนเข้าหาพลานหมอนที่กำลังลุกขึ้นจนงายหลังพึง มันตะปบร่างของพลานหมอนเอาไว้ก่อนที่จะฝังคมเขียวเข้าไปที่ลำคอขยำสุดแรงพลานหมอนเองก็ไม่ยอมตายง่ายๆกระสวกแทงเข้าไปที่ร่างของมันอย่างไม่ยั้งมือจนสิน้นฤทธิ์สิ้นเลี่ยวแรงไปด้วยกันทั้งคู่เรียวแรงเหือกสุดท้ายแกก็ผักเอาล่างของไอล้ลยพาดกอนนั่นออกไปถึงได้รู้ว่ามันตายสนิทเลือดสดๆทะลักออกจากบาดแผลที่พลุนไปทั้งร่างจนเลือดแดงฉานเมื่อสิน้นฤทธิ์ ก็คิดว่าวิญญาณร้ายของมันได้สิ้นสลายไปแล้วพลานหมอนรีบเข้าไปดูร่างของทิดฉายทันทีถึงได้รู้ว่าทิดฉายยังไม่ตายแถมตามร่างกายที่ถูกเสือสมิงขยำก็ไม่มีบาดแผลใดๆให้เห็นด้วยความเข้มขขางของเครื่องรางที่คล้องเอาไว้ที่คอดูเหมือนว่าจะสลบไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัวเท่านั้นแกจึงรีบปลุกให้ทิดฉายนั้นตื่นขึ้นมาพอทิดฉายรู้สึกตัว ร่างของไอ้ทัตที่นอนแน่นิ่งอยู่ก็เลืมตาพลงดวงตาของมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานหันควับมาทางทั้งสองคนทำเอาทิดชายที่พึ่งฟื้นกับพลานหมอนตกใจหายหลังพึ่งพากันร้องลั่นเสียงหลงร่างไอ้ทัตคว้าเอาที่ขาของพลานหมอนเอาไว้ได้ส่วนทิดชายถอยหลังโกรธคานเข้าไปที่ใต้นั่งห้างร่างของไอ้ทัตยิย้มแยหัวเลาะลั่นพลานหมอนหลับหูหลับตาแทงสวนเข้าไปโดยมีดอาคม ปลายมีดปักเข้าไปที่กลางหน้าผากของมันอย่างแม่นยำจากเสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงร้องลั่นโหยหวนมีดอาคมปักคาอยู่แบบนั้นจนมันล้มตึงลงไปนอนแน่นิ่งอยู่ดังเดิมพลานหมอนถึงค่อยๆลืมตาดูก็เห็นดวงตาที่แดงฉานของมันค่อยๆดับมืดไปทีละนิดจนปิดสนิทวิญญาณสมิงร้ายนั่นมันออกจากร่างเสือแล้วก็มาสิงสู่ในร่างของไอทัศน มีดอาคมของปู่สามารถสะกดวิญญาณของมันเอาไว้ได้แต่ปู่คงคิดว่ามันจะปรับพบปรับภูมิให้ดีขึ้นได้ด้วยจิตที่มีกุศลมากกว่านี้แกถึงได้ไม่สลายวิญญาณของมันทิ้งแต่ว่ามันกลับมีจิตใจที่จอมจมอยู่กับความอาฆาตแค้นเมื่อหลุดออกมาจากการสะกดได้ก็สร้างเวรกรรมตอ่อจนเมื่อถูกมีดอาคมปักเข้าไปที่กลางหน้าผากในครั้งนี้ ถึงกับทำให้วิญญาณร้ายสมิงของมันดับสูญสิ้นสลายไปในที่สุดเสียงพลานหมอนร้องบอกทิดชัยว่ามันตายแล้วทิดชัยจึงได้รีบลุกขึ้นเดินมาดึงเอาร่างของพลานหมอนออกมาทั้งสองปีนขึ้นไปพักบนนั่งห่างอยู่จนฟ้าสางถึงได้กลับออกไปจากป่าบอกข่าวกับชาวบ้านจนช่วยกันเข้ามาจัดการกับร่างของไอ้ลายผาดก่อนด้วยการเผาทิ้ง แล้วก็หัวเอาร่างของไอ้ทัดกลับไปทําพิธีตามประเพณีของหมู่บ้านพลานหมอนจึงกลายเป็นพลานอีกคนที่สามารถสยบและฆ่าเสือสมิงได้ต่อจากปู่ของตนเองคงไม่มีเสือสมิงที่ไหนจะมาฆ่าชาวบ้านให้ตายได้อีกแล้ว